สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นนะคะ กับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลค่ะ เช่นเคยนะคะ เที่ยงวันกับรายการตรงประเด็นของเราวันนี้ชวนพูดคุยกันถึงเรื่องของโลกร้อนนะคะ อาจจะบอกว่าเรื่องนี้พูดกันมาตั้งนานแล้วแต่คำถามใหญ่คือเวลานี้ใกล้ช่วงเวลาของการเลือกตั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะว่าเวลานี้มีพรรคการเมืองไหนที่พูดถึงนโยบายนี้กันบ้าง เพราะเวลานี้ทั่วประเทศค่ะ เรากำลังเจอกับมลพิษ PM 2.5 นอกจากนี้หลายคนบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ปลายเดือนน่าจะเจอกับอากาศหนาวๆแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือบางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนนะคะ แถมมีฝนตกด้วยนะคะ สถานการณ์นี่คือสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีนัก และต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วยค่ะ ที่เจอกับสถานการณ์ของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงสุดขั้วแบบนี้ หลายประเทศทั่วโลกเจอสถานการณ์เดียวกันนะคะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเวลานี้เรามีที่ไหนกันบ้างที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่างล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือคลองเวนิสซึ่งถือเป็นคลองชื่อดังของอิตาลีนะคะ ส่วนเนี้ยค่ะก็คือเรือกอนโดล่าซึ่งโด่งดังนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักด้วย แต่เนี่ยค่ะคือภาพเวลานี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำมันแห้งขอดเลยเนี่ยค่ะที่จอดเรือเนี่ยเห็นภาพชัดกันเลยนะคะว่าน้ำมันแห้งจริงๆนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นวิกฤตของสัปดาห์แห้งแล้งในฤดูหนาวของที่อิตาลีเลยค่ะทำให้แม่น้ำและทะเลสาบในอิตาลีเนี่ยกำลังตกอยู่ในสภาพของขาดแคลนน้ำอย่างหนักนะคะ ส่วนปลายปีที่ผ่านมาผู้คนในสหรัฐอเมริกาเองก็เผชิญกับอากาศที่หนาวสุดขั้วหลังจากหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาสหรัฐก็รายงานเลยนะคะ อุณหภูมิที่แถบที่ราบตอนกลางของสหรัฐหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หนาวถึงติดลบ 45 องศาเซลเซียส กระทบกับผู้คนมากกว่า 190 ล้านคนทั่วประเทศค่ะด้านผู้เชี่ยวชาญเองก็เรียกปรากฏการณ์นี้เลยนะคะว่าเป็นอากาศที่หนาวและเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหนึ่งชั่วอายุคนค่ะ ไม่ใช่แค่ยุโรปด้วยนะคะ เอเชียก็เหมือนกันที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพพายุหิมะที่ถล่มลงมาที่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะเมืองทางฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นเองนะคะ ภายในเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยมีหิมะตกลงมาสูงถึงประมาณ 93 เซนติเมตรเนี่ยประมาณนี้ก็สูงกันพอสมควรส่งผลกระทบถึงประชาชนด้วยค่ะ ส่วนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เกิดพายุไซโคลนพัดถล่มครั้งใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์ค่ะทำให้มีผู้สูญหายมากกว่า 5,000 คน และล่าสุดพบแล้ว 885 คน ในขณะที่ประชาชนราวๆ 2,000 คนก็ยังคงต้องอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งทั้งหมดนี้นักวิชาการด้านภัยพิบัติก็มองว่าเป็นผลพวงมาจากความแปรปรวนของสภาพอากาศ ซึ่งเกิดจากปัญหาโลกร้อนนั่นเองนะคะ มีข้อมูลจากคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือชื่อย่อก็คือ IPCC ประเมินแบบนี้ค่ะว่าไทยนั้นมีแนวโน้มที่ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น 10-30% ในอีก 80-90 ปีข้างหน้า แต่ก่อนจะไปถึงเวลานั้นค่ะเราจะเห็นผลกระทบโลกร้อนในไทยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภัยแล้งที่รุนแรงหนักมากกว่าเดิมและคาดการณ์ยากมากขึ้นนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำบอกเลยค่ะอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเพียงแค่1องศาเท่านั้น จะนำมาซึ่งภัยพิบัติที่รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่าเพราะมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้านเลยค่ะ
ปรากฏการณ์เอลนิโยเนี่ยก็คือตอนนี้มันสถิติเนี่ย ชี้ชัดแล้วนะครับว่ามันเกิดขึ้นถี่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ท่วมสลับแล้งสลับท่วมอยู่อย่างนี้นะฮะก็เป็นปัญหาที่ภาครัฐในระดับนโยบายเนี่ยต้องมาโฟกัสในเรื่องของแก้ปัญหาตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมแต่ว่าท่านก็ทราบอยู่ดีว่า ด้วยข้อจำกัดเรื่องงบประมาณของประเทศเราด้วยนะครับการจะ พัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้น้ำมันพอเพียงแก้ปัญหาทั้งท่วมทั้งแล้งได้เนี่ยมันก็ติดข้อจำกัดนะครับอาจจะต้องมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นมานะครับเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยเดิมเนี่ยกทมเนี่ยออกแบบไว้ฝนรอบ2ปีถึง5ปีนะครับตอนนี้เรามาคุยกันใหม่แล้วเมื่อปีที่แล้วเดือนเดียวมา800มิล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮ
<laughs> ระบบที่เราออกแบบไว้เดิมเนี่ยรองรับแค่รอบ2ปีถึง5ปีก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่ารอบ10ปีรอบ25ปีรอบ100ปีเนี่ยต้องใส่เงินใส่งบประมาณเข้าไปเท่าไหร่
IPCC ยังระบุด้วยนะคะว่าปัจจัยที่เป็นตัวชี้วัดสภาวะโลกร้อนมี 5 เรื่องค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกคือความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้น อุณหภูมิโลกสูงขึ้น น้ำแข็งทะเลอาร์กติกละลาย แผ่นน้ำแข็งลดขนาดลง และระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นค่ะ ในขณะที่ปรากฏการณ์ลานิญาและแอลนิโยจากเดิมที่เคยเกิดไม่บ่อยแต่ปัจจุบันนี้อากาศแปรปรวนส่งผลให้ทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกิดถี่ขึ้นนะคะ อย่างในประเทศไทยเวลานี้เกิดน้ำท่วมแต่ละครั้งรุนแรงค่ะ และมีความถี่มากขึ้น และเมื่อเกิดความแห้งแล้ง เกิดไฟป่าไฟก็จะลุกลามเร็วขึ้นค่ะ ในขณะที่ทุกวันนี้โลกของเราได้รับผลกระทบจากภาวะเรือนกระจกหลังจากความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มันสูงขึ้นด้วยนะคะ จากปัจจัยเรื่องการใช้พลังงานการสันดาปหรือแม้แต่การเผาค่ะ